ไม่เด่น
สวัสดีค่ะพบกับพวกเราช่องช้างพลายวาเลนไทน์แฟมิลี่ค่ะดูฝนตกหลังฝนตกนะคะเนี่ย ดูน้องวาเฉอะแฉะมากเลย
โอ้ย
นี่หน่อยไทย
ดูที่นอนเฉอะแฉะมากเลย
มึงเองพ่อยากค่ะ
ฝนสาด
รับเอามือด้วยบ่ดู
ดูค่ะ
เอารถที่จัง
ดู
นี่เป็นไรเด็กเนี่ยถ้าว่ามาเอายากกับ
ดูสิผลงานเป็นยังไง
หาเลยผลงาน
ทำให้รถตก
มึงอย่าบอกลูกเขาสิดาก็อีกแล้ว
ลื่นถลายลงไปได้ยังไงคะโอ้ยพอผลอะ เอาหญ้ามาลงแล้วก็ให้รถ
เอารถไถ
เขาบอกว่ารถลื่นลงถลายเนาะถลายลื่นลงเนาะ ช่องซีโดบิกกี้นะเขามาเอาหญ้าเนาะไปตัดหญ้ามาแล้วก็ ซีโดบิกกี้ไม่ได้ไปตัดนะเขาก็เลยมาเอาหญ้า ก็ดูรถพ่อพล
ที่ต้นจบ บัตรที่จะเกิดขโมยเลย ลำหน้าให้เขา
วิ
เรื่องนาลืมเลยเนาะ
จะให้รถไอ้ของพ่อควานซีโดบิกกี้ลากขึ้นมานะ รอดูมันจะลากขึ้นมาได้ไหมนี่มันอยู่อย่างนี้เนี่ย
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะยินดีต้อนรับสู่
มันจะลากขึ้นมาได้ไหม
วันนี้นะคะมาเอาหญ้านะคะไปฝากนะคะไปฝาก
คน
ช่องพลายวาเลนไทน์นะคะตัดมาให้นะคะจาก
ก็น้ำเต็มรถได้ยังไงเพราะว่ารถน่ะมันลงไปก่อนฝนตก น้ำมันก็เลยอยู่เต็มรถใช่ไหมพ่อพล
นะคะ
ดีนะ
มา
ไม่ตกลงไปทางนู้นนั่นแหม
เอาหญ้า นะคะจะเรียกข้อความพ้นนะคะข้อความ
โอ้ยเนาะ
วาเลนไทน์นะคะติดลมนะคะ
ดูคุณแม่ดาวรุ่ง คุณแม่ดาวรุ่งไปลากรถขึ้นมาเร็ว
ขับรถนะคะก็
ลากรถขึ้นมาให้พ่อพลหน่อยเร็ว
นะคะ
ต้องใส่กระบัง
ฝนตกหนักมากเลยตกแรงค่ะ
ซากุระครับ ใช่ไหม
คุณแม่บอกว่าเดี๋ยวลากขึ้นให้เองคุณแม่บอกว่าเดี๋ยวลากขึ้นให้เองมีสองนะเนี่ย มีสองเชือกนะเนี่ยเดี๋ยวจะลากขึ้นให้
รถจะแรงกันปัน
มาไปช่วย รุ่นข้างมุ ดันข้างหน้าไปดันข้างหน้า
ข้างว่ะ
ไปเร็ว ผู้พันโนงควานเต็ม
อันนี้มา
ทิศหำ
อยู่
ช่วยกัน ว่าจะเป็นยังไง เอา ไปอย่างนั้นก่อนบ่
เออ
มาทางนี้มาทางนี้
เชื่อมที่เด้อเกิน
ต้องสตาร์ทให้ติดเด้อนี่ อ้าวเตรียมพร้อม3 คนเด้อนั่น เดี๋ยวจะลากขึ้นมา เพราะว่ามันตกไปทุ่งนานู่นค่ะ เอา มา ลากมา ได้แล้วได้แล้ว ไปอีกไปอีก อ้าวไปได้แล้ว โอเคโอเค ดูโอ้ยอย่าไหลอย่าไหล ว่าจะช่วยไง น้องวาจะช่วยดึงไงอ้าวหนูจะช่วยเอง แกเสือกในเร็ว ผู้พันนงมาแกเสือกในนั่น เอาลุงเอ้ยจะเอาลงอีกแล้วพ่อพล นาน <laughs>
ยายมาหา
เดี๋ยว
ไปแถมแล้ว
เอายามาแถมดาวรุ่งเอาลง <laughs>
เราต้องมาลง
อ้าวดาวรุ่งเอาลงแล้วดาวรุ่งบอกว่าขอหน่อยไม่ไปสักทีขอหน่อย
เราลงมาให้พี่ขึ้นหน่อยลูก
ไปเลยเดินเดิน ไปเลยเดินหน้า
อย่าหามาไปแถม
ไปที่น้ำมาไปแถมเขาหอบหนึ่ง
เอาไปก่อนไปก่อน
<laughs> ไอไปก่อน เอาแล้วฟ้าน้ำมันกี่เบอร์ตุนจ้ะ
ฝาน้ำมันเปิดตลอดครับพร้อมที่จะใส่น้ำมัน
<laughs> ฟ้าน้ำมัน
ไม่น่าจะได้ไง
โอ้ยเอามาบ่ได้ก็สิเอามาหลายเนาะ
อยู่ในใจเสมอ ไปตะลุยจากทุกข์นะ
ดูเวลาเอ้ย
เอาจะไปใส่
โอ้เว้ยกันเนาะ
โอ้ยดูเบรกสิดูเบรก
แบกกับแบกดีๆเนาะ
เออเอาไปเยอะกว่าเอาลงนะ <laughs> น้องว่าบอกว่าแม่ดาวรุ่งหอบลงนิดเดียวเองดูที่น้ำเอาไปให้สองเท่า
เขาแถมเนี่ยเขาแถม
แถม
แถมเนาะแม่เราใจดีเนาะ
ก็แถม เอาเบอร์
แรงดีได้ด้วย รถเนี่ยแรงดีจะตายรถสีแดงเนี่ย
รถสีแดง พอพลจะต้องถอยเลยนะอย่าลงไปทางนู้นเดี๋ยวมันลื่นลงไปอีก
เนาะเต็มเนาะเต็มทุ่มเราแข็งแรงก็สู้หรอก
เออเรื่องเรา
เพิ่งยาเนาะ
สู้ไม่กี่หรอก
ไอ้แค่ไหนเนาะสิ่งที่จะคุยเนาะนี่มาหน่อย
นะ
ไปตัดหญ้านะสีดอวิกกี้มาเอาก็มาช่วยลากรถพ่อพลเลย
ช่วยดู
ผู้พันนงอ้าวผู้พันนงไปแล้วไปแล้ว
อย่างไงเนาะ ทุกอย่างทุกแนวเลยนะ
คุณแม่บอกว่าเอานิดเดียวเองที่ทำเอาไปให้สองเท่าเลยนะ <laughs> คุณแม่คุณแม่คือทั้งกินทั้งเหยียบ นะคุณแม่
จุนนะ
คุยดาวเรืองไปได้ยายวาสนอมนะ
บัตรปุ๊บ
คุณยายเจ้าคะ คุณยายอย่าหันตูดมาขี้ใส่ยาสิเจ้าคะ
ก็เลยอารมณ์กีรถอันนี้เด้
อุ้ย
จะโดนยางรถจะโดน
จะคุณโจ
ติดลอยเด้
คุณแม่ของเราเห็นหญ้าหลายบ่ได้ได้นั่นเหยียบเบิดแล้ว
ได้งาน
เสียดายหญ้าซีโดบิกกี้นี่กินเบิดแม่นบ่
หลักกีจอมันกูพอหมด
มันกินมันที่ไหนจอมันบ่อย
ไม่ใช่ช้างตัวผู้เขาจะเลี้ยงง่ายกว่าช้างตัวเมีย ตัวเมียเขาจะเลือกหน่อยแต่ว่าแม่ดาวรุ่ง
มันเต็มไอ้
แม่ดาวรุ่งนี่เขาเป็นช้างที่เลือกกินหญ้านะ กิ
แต่จะพวกเรา
นหญ้าเลือก โอ้ยเจ้าเอ้ยเจ้าลงไปแบบมิดโหลเลยบ่เมื่อกี้
โอ้ก็เขาเฝ้า
ถ้าไปได้รถเร่งมาล่างเลยสงสัย
เขาสิเฝ้าไปฮับเอาเจ้าเนาะยายดาวจงก็เข้าใจว่าผัวคิดถึงไง
เอ้ย เกือบแล้ว ถ้ารถเขาไม่มานี่ทำยังไง
ทำไงอ่ะ
ทำไมก็ไม่จ้างรถไถมาไงแกก็ถามงูๆเนาะ
เอาไปคึกโล
เฮ้ย
โอ้ย
เลี้ยงปลาเลยบอกครับเที่ยง
ลูกพี่กับลูกน้องก็พ่อปันกัน
ที่ตัวผมก็เอารถไถมาละ
เนี่ย รถขึ้นได้แล้วเว้าได้ติ โอ
คนคน้เก้าหัว
จิบก้อยเข้าหัวก็เลือก
ลูกแค่สมอต่อ
ฮะไปตุกันอีนะ
มันจะดี
ตามเรา
มือได้
ยังไม่ได้ไปตัดบ่นี่
โบ
ควานน้อยยังไม่มาบ่
นกนอน
นอนบ่
เราตเราเนี่ยนะจ๊ะ
คุณแม่จะเอาอะไรคุณแม่
ลูกน้อง ว่าซื้อสักก็
เราตัวจึง gimana ที่เราตัวจึงแบบเต็มที่
อาจจะอหายุออุ้ยเฮย
สุดๆมันตัวจึง
ยังเนวตี
อ่ะ
พดกีตาร์ทำไมติดตรงนี้ล้านสอง เรียนที
นะ
ถ้าย่านี่คุณแม่อันนี้หน่อยแต่ถ้าย่าเอาไปให้น้องวานะน้องวากินหมดอยู่พ่อปนเอ้ย ถ้าเอาย่าไปให้น้องวานะน้องวากินหมดอยู่ เออ
ยากตัวนี้เลยว่าเออเนี่ย
ไปตาไว้กันนะคำชื่อนะ
อืม
ยาย
เสียงมาคือเสียง
อาหารมันมารุมประจำไม่บอก
นะ
อาหาร
ลูกน้อง
เขามาเฉพาะวันที่ไปตัดหญ้า ถ้าวันไหนไม่ได้ไปตัดหญ้าเขาก็มาเก็บขี้ช้างให้เขาก็กราบ
เหี้ยเลย
อันนี้ถ้าเป็น
ของเช็คเยอะ
อ้าวห่างต้องเดินห่างๆนะต้องเดินห่างๆน้องวานะ ดูกินเรียบเลยน้องวาอร่อยอร่อยค่ะ
บอกไอ้ซื้อเงินกับซื้อ
แต่ว่าดู ไอ้ที่นอนดูที่นอนที่เฉอะแฉะหมดเลยที่นอนน่ะเอ้ย
อะไรอย่างนี้
เฉอะแฉะหมดเลยมากินทางนี้ลูกมากินทางที่ไม่แฉะนะลูกเออตรงนั้นแหละ
บ้านแล้วนะครับ
ตรงนั้นแหละฮะกลับเร็วแท้
เสียเนาะ
เนาะ
ทำอะไร
ผมมีผู้ใดเบิ่งสร้าง
อีบ่มีผู้ใดเบิ่งสร้าง
เก็บวีซ่าเก็บยัง
เอ้
เรื่อง
ไปนั่งญี่ปุ่นไปนั่งญี่ปุ่น
ก็โอ้ยกินโอ้ยตะกี้อยู่มาจองรู้เอากี่กัน
ยังไม่ได้กินอยู่มาจอง
ค่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องช้างพลายวาเลนไทน์ Family ด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ